สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Channel YESPES สองพันยี่สิบ นะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวผู้จัดการทีมซีนาดีน Zidane หรือว่าชื่อในเกมของเขาคือ Y grimault กันนั่นเองครับ ในวันนี้เขามาพร้อมกับแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผม ซึ่งในเวอร์ชันก่อนของเขาเนี่ยก็จะเป็น สี่ สาม สาม ครับ มาดูกันในส่วนของแท็กติกและก็ข้อมูลคร่าวๆของเขากันก่อนเลยครับสำหรับ Offensive Tactic นะครับผม Attacking Style จะเป็นแบบ Counter Attack ก็คือการเล่นเกมโจมตีแบบสวนกลับนั่นเอง คือทันทีที่กองหลังเราตัดบอลได้นะครับ ผู้เล่นแดนกลางแดนหน้าของเราเนี่ยเขาก็จะวิ่งบุกไปด้านหน้าเลยครับ วิ่งแบบเตรียมพร้อมเล่นเกมสวนเลย ในขณะที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะบุกมาในโซนของเราเรียบร้อยแล้ว ข้อดีของ Counter Attack นะครับก็คือเราสามารถโจมตีตอนที่ฝ่ายตรงข้ามเขามีผู้เล่นอยู่ในแดนตัวเองน้อย ข้อเสียก็คือเราต้องระวังการส่งบอลยาวที่ผิดพลาดด้วยครับ ถ้าเกิดโยนบอลไกลบางทีอาจจะเลยไปแล้วถึงผู้รักษาประตูอีกฝั่ง เราก็จะกลายเป็นว่าจากการที่เราจะได้เปรียบจากตรงนี้เราจะกลายเป็นเสียบอลแทน เราก็อยากให้ลอง build up แบบ short pass ตามนี้ด้วยครับผม เวลาเราสวนกลับก็คือการขึ้นเกมแบบ short pass ก็คือส่งสั้นนั่นเอง ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับ counter attack ก็คือควรจะมีผู้เล่นที่stamina สูงๆนิดนึงครับ เพราะว่ามันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงครับ แต่ว่าเท่าที่เล่นมาก็รู้สึกว่าซีดานเนี่ยสามารถทำในส่วนของ possession game หรือว่าเล่นแบบครองบอลได้ดีเช่นกันนะครับสำหรับซีนาดีนซีดาน ถัดมานะครับเป็น attacking areas wide ก็คือจะเป็นการโจมตีจากด้านข้าง เป็นการเจาะด้านข้างครับด้วย left back right back โดย left back right back เนี่ยเขาก็จะมีบทบาทคอย support พวก ซี เอ เอ็ม เอ้ย ซี เอ็ม ซี เอ็ม เอฟ หรือว่า เอ เอ็ม เอฟ บริเวณตรงนี้ครับผม แต่ผมก็แอบรู้สึกว่าเล่นยากนิดนึง ถ้าเกิดเราจะไปฝากบอลไว้กับ left back right back อย่างเดียวประมาณนี้ เพราะว่าแผนเราอะมันไม่มีปีก เออ เราก็เลยอาจจะต้องให้ left back right back วิ่งขึ้นมาเติมเกมเฉยๆประมาณนี้ครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของ positioning นะครับผม ก็จะเป็น flexible flexible ก็คือการยืนตำแหน่งแบบอิสระนั่นเอง ก็คือนักเตะของเราเนี่ยจะสามารถออกจากตำแหน่งประจำได้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ ข้อดีของ flexible ก็คือเกมบุกจะไม่เกมบุกจะมันสัสๆเลยฮะ แต่ว่าเกมรับอาจจะต้องอาศัยการบังคับตัวที่ค่อนข้างแม่นยำนิดนึง ตำแหน่งมันอาจจะหลุดง่ายไปหน่อยครับ โดยเฉพาะ left back กับ right back ที่ขึ้นไปเติมเกม ถัดมาใน defensive style นะครับ จะเป็นเล่นในรูปแบบของ front line pressure ก็คือการกดดันตั้งแต่แนวหน้า ก็คือถ้ากองหลังเราเนี่ยเสียบอลไป แล้วฝ่ายตรงข้ามเขาได้บอลอยู่ เรากองหลังเราทุกตัวเนี่ยจะเข้าไปตามประกบทั้งตัวฝ่ายตรงข้ามที่มีบอลและไม่ได้มีบอลครับ เหมือนกับเน้นไปตัดบอลฝ่ายตรงข้าม ข้อดีของเจ้า front line pressure นะครับก็คือเราสามารถปิดทางคู่ต่อสู้ได้ทำให้เขามีทางเลือกในการส่งน้อยเพราะว่าเราไปบังแม่งหมดแล้ว แต่ว่าข้อเสียก็คือ การที่จะเข้าไปบังๆตรงนี้ครับมันจะทำให้กองหลังเราดันสูง เมื่อกองหลังเราดันสูงขึ้นมาเขาก็สามารถแทงทะลุช่องหรือว่ายิงไกลขึ้นยิงไกลได้ประมาณนี้ ถัดมา Containment Area จะเป็น wide ครับจะตัดบอลจากด้านข้าง ส่วน pressing การเล่นเล่น press เนี่ยจะเป็นแบบ aggressive หรือว่าเป็นการไล่บอลแบบดุดันนะครับ เข้ายับเข้ายับ ครับในส่วนที่ สอง ก็คือ Player Guide นะครับผมเรามาเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูกันเลยครับผม ตำแหน่งนี้ผมเลือกใช้เจียรุจิดอนนารุมมานะครับ โดย Playing Style ที่ต้องมีก็คือ Offensive Goalkeeper Offensive Goalkeeper เนี่ยก็คือผู้รักษาประตูเราจะออกวิ่งออกมาเหมือนกับตัดบอลออกมาเลยจากเส้นเดิมนิดหนึ่งประมาณนี้ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับ sweeper ครับผม ข้อดีคือเวลากองหน้าฝ่ายตรงข้ามมันหลุดมาหนึ่งหนึ่งกับเราอ่ะเราจะมีโอกาสเซฟได้สูงกว่า เพราะว่าพี่แกเนี่ยจะออกมาตัดบอลอยู่แล้ว แต่ข้อเสียคือการที่พี่แกฟิตรีบวิ่งออกมาเนี่ยอาจจะทำให้เขามีโอกาสยิงไกลแล้วเข้าประตูเราไปได้ ต้องระวังในส่วนนี้ด้วย ซึ่ง offensive goalkeeper เนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันเหมาะกับแผนนี้มาก ๆ เลยครับ เพราะว่ากองหลังของเราเนี่ยจะดันสูงตามแท็กติก front line pressure นะครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่ทำให้คู่แข่งเนี่ยแม่งแทงทะลุมาได้ ถ้าเกิดเราใช้ defensive goalkeeper เนี่ยแม่งจะยืนนิ่ง ๆ เลย แล้วก็อาจจะเป็นประตูได้ง่าย ๆ เลยครับ เราจึงต้องใช้ offensive style goalkeeper นะครับ ตัวอย่างก็เช่น เอเดสัน อาริซอง ดอนนารุมา มานูเอล นอยเออร์ เดวิด เดเคอาแล้วก็แบนเลโนนะครับผม ประตูผ่านไปแล้วมาดูในตำแหน่งแบ็กซ้าย แบ็กขวา แบ็กซ้าย แบ็กขวา ผมเลือกใน playing style เดียวกันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ offensive fullback นะครับ ก็คือจะเป็นการบุกเป็นแบ็กจอมบุกนะครับ ก็จะบุกไปด้านหน้าอย่างเดียวเลย จะไม่มีตัดเข้ากลางเหมือนกับ fullback finisher นะครับ ก็จะเหมือนกับคอยบุกเติมเกมทั้งสองฝั่งเลยครับ ก็เลือกเป็นแบ็กซ้ายผมเลือกเป็นแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับ ส่วนแบ็กขวาผมเลือกเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งเนี่ยมี skill มี playing style offensive fullback เหมือนกัน ก็ไว้ใช้บุกพาบอลไปด้านหน้านั่นเองครับผม ตัวอย่างแบ็กซ้ายก็เช่นดาบิดอาราบา โรเบิร์ตสัน มาเซโล อเล็กซานโด จอร์ดี้อัลบานะครับสำหรับแบ็กขวาที่มี skill นี้ก็เช่นคลายวอลเกอร์ เนลสันเซเมโรหรือว่าดานี่คาวาฮาว แล้วก็โจชัวคิมิดแล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาโนคนนี้นี่เอง ถัดมาเซนเตอร์แบ็กตัวหนึ่งนะครับ ผมขอให้เป็นตัวที่มี skill การโหม่งดี skill การป้องกันดีก็ตัวไหนก็ได้ครับ ขอโหม่งดีๆไว้ เช่นพวกลามอส เดลิก ปิเก้ ฟันไดสกิเนีย ลาป็อก ผมเลือกเป็นสกิเนียนะครับ ในส่วนของเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งตัวเราต้องมีความเร็วนะครับ เช่นพวกคูลิบารี เออร์นองเดส วารานนะครับสำหรับวาราน มาควินยอส มาโนลาสประมาณนี้สำหรับวารานเนี่ยก็จะมีความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบสาม แปดสิบหก ประมาณนี้นะครับผม Physical Contact เก้าสิบเจ็ด ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ แถมตัวนี้ก็โหม่งได้อีกด้วยประมาณนี้ ซึ่งก็ต้องมีตัวที่วิ่งเร็วไว้เพื่อตามตามไล่บอลตอนที่คู่ต่อสู้แม่งแทงมานั่นเองเผื่อไอ้ตัวนี้แม่งไล่ไม่ทันประมาณนี้ครับผม ถัดมาในแดนกลางนะครับ เรามาเริ่มกับตำแหน่งของ ดี เอ็ม เอฟ กันก่อนเลย ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยผมจะบอกให้คร่าวๆก่อนละกันครับว่าคนนี้จะเหมือนเป็นศูนย์กลางของการจ่ายบอลนะครับ เป็นตัวคุมเกม โดยในตำแหน่งนี้ต้องมีความเร็วพอสมควรที่จะสามารถเชื่อมเกมรุกได้ หรือว่าในตอนที่เขาเล่นเกมรับเนี่ยเขาก็ต้องพร้อมที่จะสวนกลับตามแท็กติก พอได้บอลก็เน้นเล่นง่ายๆ หากมีโอกาสก็ให้มันเติมเกม โดยแบบกดลูกศรให้มันวิ่งเติมเกมขึ้นไปก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสำหรับ ดี เอ็ม เอฟ ก็ผมก็จะแนะนำในส่วนของที่มี playing style แบบ destroyer นั่นเอง ซึ่งกองเต้นะครับมี playing style แบบ the destroyer ประมาณนี้ the destroyer นะครับก็คือเขาจะเน้นการทำลายเกมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็คือจะวิ่งแบบวิ่งผ่านไปทั่วเลยตรงเนี้ยเข้าไปแย่งบอลกูไม่สนยืนตำแหน่งกูจะชนกูจะเบียดแย่งมา เห็นฝ่ายตรงข้ามครองบอลอยู่กูวิ่งเข้าแท็กแม่งก่อนเลยดุดันจัดนะครับยังไม่พอก็บางครั้งก็จะมีโอกาสเติมเกมมาในส่วนของแถวบริเวณกรอบเขตโทษช่วยลุ้นประตูได้ด้วย ข้อดีก็คือเราสามารถแย่งบอลของคู่ต่อสู้ได้ตั้งแต่แดนกลางเลย แต่ข้อเสียก็คือการที่เข้าบอลบ่อยเนี่ยอาจจะเข้าพรวดไปสามารถโดนใบเหลืองได้ง่าย ตัวอย่างในตำแหน่งนี้ก็เช่นปาทริกวิเอร่าครับเอ็นโกโลกองเต้หรือว่าลูคัสตอเรล่าก็ได้ ถัดมาเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ ครับผม ซี เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งผมจะใช้เป็นเอ่อที่มี playing style แบบ box to box นะครับผมสำหรับ box to box นะครับก็มันก็ดีสำหรับหลาย ๆ แผน เพราะว่าทั้งรุกทั้งรับได้เป็นจอมขยัน วิ่งตั้งแต่หน้ากรอบเขตโทษเราไปจนถึงหน้ากรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ จึงเป็นที่มาของคำว่า box to box นั่นเอง โจมตีมันกว่า orchestrator นะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่การเล่นเยอะกว่า ก็คือแม่งวิ่งผ่านไปทั่วเลย พอสวนกลับก็จะวิ่งเข้ากรอบเขตโทษ สามารถสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูได้ด้วย ข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือ stamina ของเขาอาจจะลดลงง่ายหน่อย เพราะว่าพี่แกเล่นวิ่งผ่านไปทั่วเลยประมาณนี้สำหรับตัวอย่าง box to box midfield ก็เช่นพอลป็อกบ้านะครับซาอูลโกเก้วิดานเนตเวดหรือว่าอีวานลากิติชนั่นเองสำหรับ midfield ซี เอ็ม เอฟ ตัวแรกผมขอเลือกเป็นตัวนี้ ถัดมาจะเป็น midfield ใน playing style แบบเอ่อ orchestrator นะครับสำหรับ midfield ในสไตล์ของ orchestrator เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ deep lying playmaker นะครับ จะเป็นตัวที่สามารถเชื่อมเกมได้ เน้นการโจมตีจากกลางสนาม จ่ายดี สกิลส่งบอลดีแม่นยำแต่ว่าเวลาที่เขาโจมตีไปเนี่ยเขาจะไม่ได้เข้าไปในกรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับผม แต่ว่าเขาจะมักเขามักจะยืนตรงแถวสองเนี่ยคอยรอเก็บบอลที่มันกระดอนออกมา แล้วก็จ่ายไปให้ตัวกองหน้าทำประตู หรือว่าเขายืนรอแถวสองแล้วก็เขาก็สามารถลองยิงประตูเองก็ได้ประมาณนี้ ก็จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับจ่ายดีอย่างเช่นพวกโทนี่โครสลูก้าโมดิชเวลติแฟรงกี้เดยอง หรือว่ากุนโดกันแล้วก็สโคนะครับผมสำหรับแดนมิดฟิลด์ก็ผ่านไปประมาณนี้ ถัดมาที่ เอ เอ็ม เอฟ สอง ตัวนะครับผมก็ทั้ง สอง ตัวผมขอให้เป็นตัวที่มี control สามารถ control บอลได้ดี มีสกิล Through Passing นะครับ เพื่อที่เราจะไว้แทงบอลให้กับกองหน้าของเรานั่นเอง ประมาณนี้รวมถึงมีสกิล long range shooting อะไรพวกนี้ก็จะดีมาก เช่นเควินเดอร์บอยดาบิดซิลบาอิสโกบรูโน่แฟร์นันเดสเอเดนอาซาอะไรพวกนี้ โดย playing style ตัวแรกสำหรับผมนะครับ ผมเลือกใช้เป็นเควินเดอร์บอยเพราะส่วนหนึ่งเขาเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องมาก ครบเครื่องในส่วนของเนี่ยเขามีสกิล through passing เขามีสกิล long range drive long range shooting rising shot คือเป็นตัวที่พร้อมยิงไกลมากๆเลยสำหรับเควินเดอร์บอยตัวนี้ แล้วก็มี pinpoint crossing ด้วยแบบเปิดเปิดได้ดีประมาณนี้ครับผม playing style เป็นแบบ creative playmaker ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นหัวใจสำคัญของทีมผมเลย ก็คือสำหรับผมผมเลือกใช้นิโคโลซานิโอโลนะครับทำไมผมถึงเลือกใช้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ครับเขามีนอกจากสกิลยิงไกลแล้วก็ที่ว่ามาเนี่ยเขาก็จะมีสกิลเขาจะมี playing style เป็น hole player นะครับ hole player ก็เหมือนกับนักเตะที่ช่วยหาช่องประมาณนี้ครับผม คือเขาจะหาช่องดีมากๆ ดีกว่าตัวอื่นเลยทีเดียวประมาณนี้ ซึ่งหลายครั้งผมใช้การทำ combo ของเจ้าซานิโอโลเนี่ยเทียบกับจ่ายให้กับกุนอาเกโรและกุนเกโรก็จ่ายคืนซานิโอโลที่แม่งหาช่องแล้วแม่งก็ยิงเลยประมาณนี้ โดยเท้าซ้ายเนี่ยเขาเล่นเท้าซ้ายผมเลยให้อยู่ฝั่งขวา เพื่อที่จะบอลเข้ามาแล้วก็ปั่นเข้าไปเลย ถัดมาในตำแหน่งของ ซี เอฟ กองหน้านะครับ ผมจะเลือกใช้กุนอาเกโรโดยจะมี playing style แบบ goal poacher นะครับผม goal poacher มันเป็นยังไง goal poacher นะครับก็คือนักล่าตาข่าย ข้อดีของเขาคือเขาจะสามารถวิ่งหายืนตำแหน่งได้ดี สร้างสรรค์เกมโดยมีการวิ่งไปบริเวณพื้นที่ที่มันโล่งอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรับบอลจากการแทงทะลุช่องได้ดีนะครับ ก็จะมีบางครั้งที่เขาจะต้องลงมาในแดนกลางเพื่อมา build up ช่วยสร้างช่วยสร้างสร้างสรรค์เกมประมาณนี้ โดยการจ่ายบอลสั้นให้กับ เอ เอ็ม เอฟ หรือว่า จะได้รับบอลมาแล้วเนี่ยก็รอ แอล บี left back right back เอ เอ็ม เอฟ เติมมาประมาณนี้ ผมก็จะเน้นพวกที่ตัวที่มีค่า finishing เยอะๆ แล้วก็ตัวหนาๆหน่อย เบียดได้ยากหน่อย อย่างเช่นพวกซัวเรส อเกวโร เลวานดอฟสกี้ โอบาเมยัง กิสมัน ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวจริงก็มีประมาณนี้ <coughs> มาดูในส่วนตัวสำรองผมแถมให้ ตัวสำรองผมก็จะจะเลือกใช้ตัวที่มันเล่นได้หลายตำแหน่งหน่อยๆ เช่นอาตูโรวิดานเนี่ยเขาเป็น box to box player นะครับ แต่ว่าเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเลย ก็ไว้เผื่อในกรณีที่ตัวไหนมันหัวตั้งหัวตกประมาณนี้ work rate ไม่ดี แล้วก็มี Destroyer ทางเลือกอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือลูคัสตอเรล่านี่เอง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มี playing style แบบ The Destroyer นั่นเอง สามารถใช้แทนเอ็นโกโลกองเต้ได้เลยนะครับผม และอีกตัวหนึ่งแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะครับสำหรับ ดรีสเมอร์เทนนะครับผม ก็ตัวนี้ที่ผมเลือกใช้เพราะว่าเขามีสกิล super sub นี่เอง super sub เป็นสกิลที่แบบถ้าเกิดเปลี่ยนตัวเขาลงมาหลังนาทีที่ หกสิบห้า ครับ เขาจะสามารถเล่นฟอร์มได้ดีมากขึ้น แบบยิงได้ดี แบบปุ๊บปั๊บเข้าประมาณนี้ครับผม ก็ติดไว้ขำๆสำหรับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นไฮไลท์ที่ผมได้เล่นกับบอทหกดาวนะครับผม มาถึงเราก็โดนอีกัวอินมงก่อนเลย สังเกตได้ว่าลายกองหลังเนี่ยเราจะยืนค่อนข้างสูงมาก จนอีกัวอินเขาสามารถทะลุมามงได้ ต่อมาเป็นประตูนะครับ เดอบอยจ่ายมาให้อเกวโร อเกวโรจ่ายมาให้ซานิโอโล ตวัดไปอย่างสวยๆเบาๆ คือซานิโอโลเนี่ยเป็นมิดฟิลด์แบบ hole player ครับ ซึ่งเขาจะหาช่องดีมาก เนี่ยลองดู อเกวโรจ่ายเบาๆ ทะลุช่องมาอย่างเงี้ย hole player ก็จะตวัดไปหนึ่งประตูครับผม เป็นโอกาสของกุนอเกวโรนะครับ บิวอัพแบบ short pass ทะลุช่องมาให้กุน แต่ว่าจบสกอร์ไม่ดีพอ จังหวะนี้ก็สังเกตจะมีซาอูลครับ ซึ่งเป็น box to box midfield เนี่ย เขาก็เข้ามาในแดนเขตกรอบเขตโทษด้วย รอ แต่ว่าไม่จ่าย เป็นช็อตประตูนะครับ เป็น combo ของซานิโอโลตอกส้นให้กับกุนอเกวโรครับ ยิงเข้าไปอย่างเบาๆ คือสองคนเนี้ยเหมือนมันเล่นเข้าขากันดีด้วยครับผม เพราะว่าตัวหนึ่งพร้อมจะแทงทะลุช่อง ตัวหนึ่งพร้อมจะทำประตูประมาณนี้ ถัดมาครับกองเต้ The Destroyer หลังจากเขาแย่งบอลได้ครับ เขาก็ตวัดมาให้ซานิโอโลหลุดเดียวมาแต่ว่ายิงไม่เข้านั่นเองครับ เป็นประตูนะครับ อันนี้อาศัยความผิดพลาดของบอทมันนะครับผม ซานิโอโลนะครับ เอ้ย เดอะบอยจ่ายให้กุล กุลก็ยิงตามระเบียบ ถัดไปก็จะเป็นไฮไลท์ที่ผมไปเล่นลง rank เจอกับคนมานะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะทำเกม อันนี้เริ่มขึ้นมาจากดอนารูม่านะครับ เราเจาะทางด้านข้าง อันนี้เล่นตามแท็กติกเลย โรเบิร์ตสันจ่ายให้ซาอูล บิวอัพแบบ short pass นะครับ จ่ายสั้นๆเบาๆ ซานิโอโลโดนบรูโน่แฟร์นันเดสดัก ซานิโอโลเห็นช่องแทงทะลุให้กุล กุลทำชิ่งกับเดอะบอย เดอะบอยยิงปาก ติดเซฟครับ นี่คือการขึ้นเกมจากทางด้านซ้ายก็จะประมาณนี้ครับผม ได้โอกาส นี่ก็ลองแบบเตะมุมแบบ short pass นะครับ ซาอูล ซาอูลก็จ่ายให้เดยองเดแต่ว่าเดยองเหมือนยิงไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็เลยแบบจังหวะนี้ก็เลยถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับผมอีกจังหวะหนึ่งก็โดนเขาบุกขึ้นมา แต่ว่าดอนนารุม่าเก็บได้ก็ตรงนี้ก็พยายามเปลี่ยนไปเล่นทางอีกฝั่งหนึ่งบ้างครับ ให้อาโนได้แตะบอลแล้วก็จ่ายให้กับ ซี เอ็ม บ้าง แต่ว่าอันนี้จ่ายไม่ดีก็โดนเขาแย่งไปตามระเบียบ สโคเขาพยายามต่อบอลครับ เราก็พยายามไล่ ตรงนี้ครับวารานเบียดได้แล้วจริงๆวารานควรจะส่งต่อไป วารานไม่ควรมายืนสูงถึงขนาดนี้ครับ แต่ว่าโชคดีที่กองเต้ตัดได้แล้วก็จ่ายยาวให้กุน เห็นยังครับ นี่ครับ อันนี้คือ hole player ลักษณะเด่นของเขาคือเขาจะหาช่องได้ค่อนข้างดีมากๆเลยแบบเมื่อกี้ แล้วก็โดนออกมา นี่ offensive goalkeeper ครับ เขาจะออกมาตัดบอล แล้วก็จ่าย เดยองนะครับ นี่ โจมตีจากด้านขวานะครับ จ่ายมาให้ซานิโอโล พักบอลมาให้กองเต้ กองเต้เห็นซาอูนว่าง ซานิโอโลหาช่องอีกแล้ว ซานิโอโลลองยิง เข้ามือ เด เค อาร์ ประมาณนี้ครับผม จังหวะนี้ครับ เขาจ่ายมาติดเทรนต์ เทรนต์ก็จ่ายเข้ากองกลางครับ ให้กองเต้ เดยองก็ปัดมาให้เดอบอย แต่ไม่ตรงครับผม สกิเนียจ่ายกลับให้วารานครับ เปลี่ยนรับเป็นลูก counter attack ทันที ซาอูลเห็นช่องเดอบอย จ่ายให้กุน กุนยิง ยังไม่ทันได้งานครับ เขาก็เอาไปแล้ว แล้วเขาโต้กลับมาเนี่ยครับ ข้อเสียของการยืนลายสูง ถ้าสังเกตเนี่ย เมื่อกี้ offensive goalkeeper ของเราก็จะมีออกมานอกเส้นนิดนึงด้วยครับผม ทำเกมไปด้านหน้าให้กุล กุลหม่งมาให้ซานิโอโล ซานิโอโลเห็นช่องแทงไม่ทะลุเบคแฮม นี่ครับ เทนเติม เติมเกมเข้ามา ซานิโอโล จ่ายต่อให้ซาอูล ซาอูลเห็นช่องแทงไม่ แทงไม่ค่อยทะลุครับ เขาเล่นเหนียวมากสำหรับฟูลแมนยูคนนี้ ก็ค่อยๆ short short pass กันครับ สั้นๆเบาๆ กุลไปต่อไม่ไหวครับ เจอความแข็งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ ปาดมา เขา เขาจะทำเกมบุกทรงเดิมนะครับ เขารู้ว่าเราเป็นกองหลังแบบ front line pressure ครับ ดันไลน์สูงหน่อย เขาเลยแบบโยน โยนยาวอย่างเดียวก็ปวดหัวเหมือนกันครับ เพราะเราต้องระวังให้ดี เล่นไปเล่นมาก็เริ่มหัวร้อนแล้วครับ ก็มาดูจังหวะ counter attack กันบ้างนะครับ แรดฟอร์ดเปิดมาแต่เปิดพลาดโรเบิร์ตสันเก็บได้ครับ เทรนต์จ่ายต่อให้สกิเนีย กองเต้ครับ The Destroyer ทะลุช่องมาให้ซานิโอโล กุนเกวโรรับบอลต่อ ซานิโอโลหาช่องครับ และเดอะบอยยังไง ปาก เหนียวจัดครับผม แต่ก็การขึ้นเกมก็ประมาณนี้ครับ short pass ไว้ เบคแฮม ครับ โดนสวนอีกแล้ว เขามาครับ แต่ว่ากองเต้ยังตามมาสอนทัน ซาอูล ซานิโอโล ครับผมก็จบไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์แนวทางในการทำทีมจากผู้จัดการซีเนดีนซีดานนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเล่น PES อย่างมีความสุขนะครับผม สวัสดีครับ